สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้ก็พามาชม ลีลาการทำ ปาท่องโก๋นะครับ หรือว่าการทอดปาท่องโก๋แสนอร่อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่การนวดแป้งการ ตัดนะครับ รวมถึง การเตรียมแป้งที่จะทอดนะครับลีลา ร้านนี้ก็ถือว่าลีลาดีนะครับ นี่ครับโชว์ความคล่องแคล่วนะครับ ที่นั่งชมอยู่ตอนนี้ก็คือบางทีก็ชมไม่ทันเลยนะมองไม่ทันเลยนะครับ เพราะว่าทำเร็วมากนะครับ ร้านนี้ก็รสชาติดีนะครับ อร่อยนะครับ เป็นร้านที่ราคาไม่แพงด้วยนะ ก็ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ผ่านมาทางร้านปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะครับ ก็เป็นร้านที่ชอบ ทานนะครับ ถ้าผ่านมาละแวกนี้ก็จะแวะ อุดหนุนนะครับ นี่ครับทอดแล้วก็สีเหลือง น่ารับประทานทีเดียวนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับสำหรับปาท่องโก๋ร้านนี้นะครับ ถือว่าเป็น ของดีนะครับ เหมาะสำหรับทั้งตอนเช้าๆนะครับ หรือว่าตอนค่ำๆอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆฝากติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม